ลูกชายหล้า ลำดับที่สามสิบสอง พร้อมที่จะทำการจุดและบัตรต่อไปนี้
ลูกชายหล้าสองห้าสี่สามนะครับ
จัดทำโดย ทีมงานของวิบากใจขอน หรือว่า คัมภีร์เทวดา รับประกันคุณภาพโดย ช่างตีร้อยโลจุดแล้วครับท่าน เข้าแล้ว
จุดแล้ววิ่งเข้าบังเกอร์เลยนะครับ
เข้าเลยนะครับยังไงแล้วเรารักษากติกา
วิ่งเลยครับอย่าทำผิดกติกาครับ
เข้าแล้วแล้วขึ้นแล้วครับท่าน ท่านอย่าเสียง
ไม่มีเกียร์หนึ่งนะครับออกเกียร์สอง แล้วก็แทงยาวไปเกียร์สามเกียร์สี่ เกียร์ห้า
ผิววันทูที เป็นสูตรทำโดย ลูกศิษย์ลูกหาของคัมภีร์เทวดาและลูกศิษย์ของผมเองครับ
เป็นสูตรทำลายสถิติได้หรือเปล่านะครับสถิติสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบห้า วินาทีนะครับเทพบุรพาหนึ่งร่มกลางสมบูรณ์นะครับ
เป็นการสมบูรณ์บอก
เป็นสูตรจากต่างประเทศวันชูชี เป็นพ่อก็ภาษาอังกฤษ มาจากต่างประเทศ
ราคาคุยของบั้งไฟบ้างนี้คุยเอาไว้ว่า เกิดมาเพื่อแชมป์
เพิ่นเพิ่นบ่เอาล่องแซมเพิ่นว่า
บอ
ประมาณ
อ่าส้มเชยกับบ่เอาเพิ่นว่า สำรองกับบ่เอา
ขออนุญาตนะครับขอกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่มที่ลานจุดด้วยนะครับกู้ภัยคุณว่าเอาไม่อยู่แล้วตอนนี้ ต้องใช้ อี โอ ดี แล้วก็เจ้าหน้าที่จากสภ.กุชินารายณ์ไปช่วยแล้ว
ง่ายยากฮอดหัวหน้าเด้อหัวหน้าเพิ่นบ่จะไปตากแดดด้วยดิ ครับ เราพูดแค่นี้ท่านผู้ชมท่านผู้ดู